ก็พ่อบอกว่าพ่อจะทำไอ้จักรยานของอเล็กให้อ่ะ ไม่ได้ทำ
ขอบคุณครับ
ลมมันแรงมากเลยอ่ะ Det blåser mye, det er kaldt.
เดี๋ยวมันจะต้องอามีอบ
เอาไหนออกอ่ะ นี่เหรอ
มันปิดมันปิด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 
ปิดเลย สูงไปปะ
ปิดปิดปิด ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้ วันนี้อเล็กไม่มีซ้อม
ไม่มี
พ่อกับแม่กินก่อนนะเป็นแมทธิว3 ชั่วโมงใช่ไหมฟุตบอลน่ะ
ครับ
โอ้ทำไมอ่ะแม่ห่อข้าวเหนียวให้แล้วนะใส่เนี่ย
ครับ
แม่ห่อข้าวเหนียวใส่นี่ให้
ขอบคุณครับน่ารักมากเลย
แล้วก็มี เครื่องดื่มด้วยเอาไปกินตั้ง3 ชั่วโมงเนาะ แม่ไม่รอกินข้าวนะ
ไม่
แมทธิวกลับมากินคนเดียว
ครับ
โอเค ไป
รักนะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ฝันดีๆเดี๋ยวพ่อไปรับนะ ผัดหน่อไม้กุ้งนะจ๊ะทุกคนผัดหน่อไม้ฝรั่ง ผัดหน่อไม้ฝรั่งกุ้ง กระเทียมสับ กุ้งสด ใส่ลงไป น้ำมันหอย ซอสปรุงรส น้ำตาล ผงรสดี
ผมรสดี ใช่ไหม
เล็กเอาน้ำมาให้แม่นิด
น้ำมาให้แม่
นิดเดียวนะ พอ ถั่วลันเต้า นี่หน่อไม้ฝรั่งจ้าอันนี้คือลวกแล้วนะ ลวกแล้วน็อกน้ำเย็น แป๊บนึงจ้ะ ใส่ลงไป กุ้งเน้นๆเลยจ้ะทุกคนโอ้ยน้ำลายแตก
คือ
พี่แนนน้ำลายแตก
มาดู
นะ
มึงอะไรอีก
ไม่เอาครับ
ไม่เอาครับ
เล็กเก็บเลย
ครับ
สุกแล้วทุกคน เป็นไง น่ากินไหม กุ้งผัดหน่อไม้ฝรั่งหน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้งเรียกอะไรดีทุกคน แอบใส่ถั่วลันเตานิดนึงเอ๊ะ ก็ไม่เป็นไร โอ้โหอร่อย โอ้โหมันวิ่งหนีอ่ะ
ทำไมทำอย่างนี้
มันวิ่งหนีอ่ะหนักมาก นี่ เป็นไดน่ากินไหม ไข่เจียวหัวหอมใหญ่ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ หอม รสอุปิ เอายืนดูป๊าป๊า โยมัน จ้าทุกคนเสร็จแล้วจ้าไข่เจียวหัวหอมใหญ่ อาหารเย็นวันนี้นะจ๊ะหน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้งเนาะแล้วก็ไข่เจียวหัวหอมใหญ่ มีนึ่งปลาทับทิมกับน้ำพริกปลาร้านะจ๊ะทุกคนจ้าอาหารเย็นนะจ๊ะทานข้าวด้วยกันนะ
สวัสดีครับทุกคน
แล้วครับทุกคน
ทักทายกันนะจ้าสบายดีสวัสดีกินข้าวแลงตามที่เห็นแมทธิวไปฟุตบอลนะจ๊ะ3 ชั่วโมงก็เลย ห่อข้าวเหนียวให้ เอาเครื่องดื่มให้แล้วก็วัชกุลทาดแล้วก็ ไปซ้อมบอลจ้ะ นั่นละ เพิ่นกลับมากินจ้ะเพราะว่าเพิ่นก็บ่ให้อีแม่ถ่าเนาะจ้ะเพราะว่ามันดึกนะจ้ะกว่าสิกลับมาน่ะ โอ้โหฝรั่ง
Yes.
ไข่เจียวไม่ถูกกับฝรั่งเลยเนาะ
It's only you and me, yeah?
อย่างนี้แม่
Or Matt, you like?
แล้วก็ผมเอาหนึ่งอันนี้
No no ได้
แล้วก็แม่จะเอาทับทิมให้
ปลาทับทิมเหรอ จะเอาทับทิมให้วะ
เอาครึ่งหนึ่ง
เหรอ
ครึ่งหนึ่ง
เอาอะไร
แล้วทับทิม
ปลาทับทิมครึ่งหนึ่งเลยเหรอ จริงเหรอ
อือหือ
เอาไปแค่นี้ก่อน เพราะว่าแม่ เอาแค่นี้ก่อน ระวังก้างเด้อ
อือหือ
อันหนึ่งปลาทับทิมนะอเล็กเพิ่นถานะทุกคน
ดูสิ
เมนูผัดอันนี้ก็คือแมทธิวเพิ่นอยากกินนะจ๊ะเนี่ย อัน
Varsågod.
หน่อไม้ก็แพงแพงพี่น้องจ้า <laughs> ก็เลยผัดให้เพิ่นกินนั่นแหละเอากินเลยกินเลยไม่ต้องรอค่ะ
Thank you. I start with this.
เอ๊ะมีข้าวเหนียวอเล็กเอาช้อนกลางไปกินอีกแล้วลูก
Oh, you're hungry?
เอาช้อนกลางไปกิน
Mm.
คือไข่เจียว
Oh, yeah.
โอ้โหฝรั่ง
Yeah.
โอ้มีก้าง
ก็แม่บอกว่ามีก้าง
ว่าแม่โกหก
แม่โกหกทำไมเรา
ไม่ใช่
จะติดคอแล้วก็
ครับผมรู้
ติดคอก็ด่าแม่อีก <laughs> ไข่เจียวไม่ได้ทำป๊าป๊านานแล้ว วันนี้เลยทำให้หน่อยเพราะว่า มีแต่จืดๆแต่มันเอาปลาไหมพ่อปลาป่ะ
ไม่มี
ลองกินทุกอย่างนี่แหละเอา
อืม
ไข่เจียวอร่อยไหม
Mm. Go, do.
อืมอร่อย ปลานึ่งก็อร่อยวันนี้อยากกินแบบอีสานอีสานทุกคน
La, hola. Good. Yeah.
ปลานึ่ง
Men det er veldig lett å Oi. Det er veldig lett å ta ut ben.
ใช่ ต้องช่วยเหลือตัวเองบางทีนะ
Den er stas.
ผัดหน่อไม้ แมทธิวบอกว่าโอ้กลับมาจากโรงเรียนเห็นแม่เตรียมของใช่ไหมโอ้ได้กินแล้วว่างั้น <laughs> แซ่บปะ
Mm. Good.
กินปลาแดกปะ
But this is egg and onion, and it's so,
ไข่เจียวกับหัวหอมใหญ่
yeah, and it's so good. <laughs>
Today at school we only had vegetarian food. It was very good.
Italian food.
Vegetarian.
Vegetarian. <laughs> Oh, you get pizza. <laughs>
น้ำพริกปลาร้าอร่อยมากทุกคน มีผักกาด
อืมอืม
แซ่บบอเล็ก
อร่อยเหมือนปลาสวาย
อร่อยเหมือนปลาสวาย
อือฮึ ผมชอบปลาแซลมอน ปลาแมคเคริล ปลาสวาย ปลาทับทิม
I think for large bone, but this rice is sticking up. <laughs> Shit, so big bone. It was a fish. <laughs>
งอก
Crazy, yeah.
พอ
Pardon.
คิดไปเยอะอะ
อืม
You think that? Ah.
De här lök.
อเล็กไม่ชอบไข่เจียว
Mm.
Varför löken eller annars då?
Ja.
อืม ทอยกันเลย
Nej.
Titta mamma.
อเล็ก แม่รู้จักอเล็กกับ แมทธิวดี
But you must have onion in. Just make it good. Eller H home guy?
ถึงไม่มีหัวหอมใหญ่อเล็กก็ไม่กินไข่เจียว แมทธิวก็เหมือนกัน ไข่ดาวได้แต่ไข่เจียวไม่เอา กินไปพ่อกินเยอะๆไข่เจียวนะ
ไปฮะ
ทำให้อยู่นั่นแหละ
ชมครับ
ดูก้างด้วยนะเล็กเอ้ย ป๊าป๊าป๊าป่ะ
Nej.
ไม่เอา
Too much food.
ฝนมีของหมักเหรอ
ดูสิทุกคนมีเยอะมาก
ใช่
Okay, if I get paper, please. Thank you. Because you take mine.
เหรอ
I was sure it was Alexander take it.
โอเคอย่างนี้ ออกแล้ว
He used to take. <laughs>
ออกแล้ว แม่ต้องมาทำปลาทับทิมที่โรงเรียน
อะไรนะ
แม่ต้องมาที่โรงเรียนทำปลาทับทิม
มีอเล็กกินอยู่คนเดียว
อือหือ
อืม
อืม
ผัดอร่อยไหม
อือหือ
อืม
ต้องกินเยอะมาก
อืมกินปะ แม่อยากกินนึ่งผักแล้วก็นึ่งปลานี่แหละ
Give some water, please, Mama.
ป้ามัน
Ah.
เลอะ เอาเอง
What? You see what I say?
อะไรอะนะ
It's gasoline for IQ. See here? IQ fuel.
IQ full
Fuel.
fuel
Fuel is gasoline.
อ๋อ
Yeah.
อืมแม่เอาสิ
อืม
โอเคว้าว
ยังไม่โชคดีเลยเหรอแก
Mm.
อืมเอาโชคดีหน่อย
สักที
So
ว้าว
อร่อย
สักที
เหรออะไรกินได้แล้วเหรอ15 ปีกินได้แล้วเหรอ
And I get it for because
เอา สอบ
Det må være 16 år eller 5 5.
This is not like Red Bull or something, no? It's not like that.
โอเค
And I get because I see one lady leave this back door open in car. Oh, you forget that. And when she go back and close, she give me that. <laughs> All right, Alexander. Mm. No, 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 no.
อือฮึ
อ่ะจานนี้แม่คือบ่มีใครเห็นนะ
อืม
Oh, to me? Because you close it, you put closer to me.
พี่น้อง <laughs> สิกินอิ่มพอแห้งเหรอ
ดู ปลาทับทิมว้าว
แซ่บอเล็ก อเล็กต้องจิ้มน้ำพริกปลาร้าของแม่ จริง ลองหน่อยไหม
ไม่
ไม่ลอง ยังไงก็ไม่ลองอ่ะ
เดี๋ยวดูแม่ทำผักนิดเดียวเอง
มันมีแค่นี้
อ๋อคุณชาย
เอานี่ไปเอา เอาเลย
ว้าว
มันมีแค่นี้แม่ก็ไม่อยากซื้อเนาะ เดี๋ยว มันก็
Så lite.
อือหือขอบคุณครับแม่แม่น่ารักมาก
หนึ่งปลาแซ่บดีจ้ะ
อือหือ
บอกขาว
ดูมีกลาง
ดูดีๆนะ
ดูดิเอ้ยอันนี้กินไม่ได้อันนี้กินไม่ได้
ถ้าแม่จะเอาออกให้แต่อเล็กแม่ก็ไม่ได้กินไง ดูตัวเอง
I make
บีแอนโปรเฟส
I sit there. Yeah. Mm, yeah. <laughs>
แม่ชิมอันนี้ยัง
อร่อยเหมือนกันเหรอ เอาอีกพ่อ
Det
อิ่ม
Mm.
เหลือที่เหลือแมทธิวกินหมดนะเนี่ย
Ja.
ฮันเบสติลแล้ว
Ja. Han måste spisa mycket.
ต้องกินอาหารเช้าอืม
เพิ่นเอาข้าวเหนียวไปแจกหมูกิน
Men jag måste ta lite till. Alltså.
ไข่เจียวอ่ะ
Yes.
This is just, yeah, I don't know what to say.
อันนี้ป๊าป๊าไม่กินใช่ไหม
Ja.
Du spiser ikke den.
Jo. Det är den jag spiser. Jag tycker inte om.
อืม
Jag liker toppen.
Det är botten som är godast.
พ่อไม่เอาให้พ่อนั่นนะ
Ta de här då.
Nej, jag vill inte ha mer.
Men jag äter inte.
Han liker ikke blomster.
Jag kan inte äta dem.
Varför tar de då?
De kom på.
<laughs> ดีที่ไม่แย่งกันกิน
กุ้ง ต้องกุ้งเยอะ
กุ้ง กุ้ง รู้จักอย่างเดียวคือกุ้ง
I'm not crazy.
Nothing.
Just lite.
No one say.
Yeah.
อิ่มบ่แม่
อิ่มอยู่
อิ่มดี
ข้าวเหนียวปั้นหนึ่งทุกคน ข้าวเหนียวปั้นหนึ่ง
Good you're not training today because you eat so much.
กินไป วันนี้ไม่ได้ไปกีฬา
That does not work.
อเล็กเนี่ย3 วันต่ออาทิตย์ แมทธิว4 วันต่ออาทิตย์
Yeah.
บวกกับอีก ต้องมีแข่งอีกทุกอาทิตย์1 วัน
And today almost 3 hours.
วันนี้3 ชั่วโมง
Building up. Yes. ดูหน่อไม้ฝรั่งแซ่บดี
เหลือปลาไว้ให้น้องด้วย <laughs> เคจ้าทุกคนก็เป็นอาหารเย็นนะจ้ะพ่อกันแน่หายไปแน่ วกวกเวียนเวียนอยู่กันอยู่นี่เลยจ้ะ บ่ค่อยได้ไปไหนคือว่าเพราะว่า ด้วยกิจกรรมของสองหนุ่มแล้วก็ มันแน่นนะจ๊ะทุกคนกลับมาก็ต้องมีอาหารไว้ให้พร้อมเพราะว่าเพิ่นเมื่อยแล้วอิหยังประมาณนี้อีแม่ก็ ไปทางใดก็ ฟ้าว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 ไปจังซี่นะจ๊ะฟ้าวฟ้าวกลับตอนช่วงเวลากลางวันนี่หยังจังซี่เหมือนมื้อนี้ก็ออกไป ข้างนอกมาจ้ะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายลมแฮง ลมแฮงอีหลีเลย หั่นล่ะ พ้อกันใหม่เด้อจ้าสำบายดีสวัสดีทุกคนเด้อจ้าบ๊ายบายจ้ะ
Kommer jag söka. Bye bye!
Bye bye.